อ๋อเดินทางนู่นก็ได้เดินทางยาวเลย ไปแล้วค่ะนำลูกๆเข้าป่าแล้วค่ะ ไปลงสนามรบ ที่ภูผาป่าเขาถวาย ในวันวิสาขบูชาวันที่สิบห้าพฤษภานะคะ นำบุญให้ผู้ที่ได้ดูคลิปนี้ด้วยเด้อวันนี้วันที่สิบสามนะคะตอนนี้เวลาเที่ยงเศษๆคิดว่านะอยู่ประมาณนั้นแหละ ไม่แน่ใจกี่นาทีแต่ยังไม่บ่ายหรอก เที่ยงเศษๆนี่ระยะทางเดินประมาณสี่กิโลเมตรค่ะ ถ้าเดินด้วยพักด้วยก็ประมาณชั่วโมงครึ่งถึงที่หมาย ถ้าเดินไปเรื่อยๆไม่พักเลยชั่วโมง กิโลละสิบห้านาที
ขึ้นมันมาแล้วลูก
จับมันสนุก ใครก็ได้ถือโคมไฟให้แม่ปอหน่อยสิ